สวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ อยู่กับทีมงานตาณฑวะ และวันนี้เราก็มาอยู่กับการพยากรณ์วันที่ หนึ่งถึงแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ โดยที่วันนี้เราก็พยากรณ์แยกราศีกันมาจนถึงราศีสิงห์กับราศีกันกันแล้ว ซึ่งคลิปนี้ก็จะเป็นของคนสองราศีนี้นะครับ ถ้าหากว่าชาวราศีสิงห์หรือราศีกันหรือใครที่มาจะมาดูคอนเทนต์นี้ก็อยากให้ทุกคนไปดูคลิปที่เป็นการพยากรณ์วันที่ หนึ่งถึงแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แบบที่เป็นภาพรวมกันก่อนนะครับ เราจะได้รู้ว่ามันจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นเป็นสำคัญ แล้วเราค่อยมาดูว่าโดยเฉพาะเจาะจงนั้นเหตุการณ์นั้นมันจะมาเกิดกับเรื่องอะไรของเรานั่นเองนะครับ โอเค เมื่อเราพร้อมกันแล้วเราก็มาเริ่มพยากรณ์กันดีกว่า เรามาเริ่มจากคนที่เกิดราศีสิงห์กันก่อนนะครับ วันที่ หนึ่งถึงแปด พฤศจิกายนนี้ คนราศีสิงห์นั้นในเรื่องทั่วไปไม่มีดาวจรทับลัคนา เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมาพิจารณาเจ้าเรือนเกษตรบดี ซึ่งคือดาวอาทิตย์ และอาทิตย์นั้นไปอยู่ช่องโยกหน้าเนาะ ทายว่าจะไปอยู่กับเพื่อนฝูงพี่น้องคนรอบข้าง มีเรื่องความคิดเห็นต่างๆที่ไม่ค่อยจะตรงกันไม่ลงรอยกันเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นถ้าหากเกิดสถานการณ์แบบนี้ทางที่ดีคืออย่าได้ใส่ใจมาก ทำตัวให้เหมือนเด็กๆ เวลาทะเลาะอะไรกันก็ให้มันเหมือนเล่นกัน มันจะได้ผ่านไปได้นั่นเอง ต่อมาเรามาดูเรื่องการเงินของชาวราศีสิงห์กันนะครับ การเงินของชาวราศีสิงห์นั้นก็ไม่มีดาวจรอยู่ในกระดุมพระเช่นเดียวกัน ถ้าจากรูปที่เห็นมันมีดาวจันทร์แต่สองวันมันก็ไปแล้วนะครับ มันเคลื่อนที่ไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นก็ถือว่าไม่มีไปก่อน เมื่อไม่มีดาวจรอยู่ในเรือนกระดุมพระ เราก็ต้องมาพิจารณาเจ้าเรือนเกษตรบดีเช่นเดียวกัน ซึ่งนั่นก็คือดาวพุธ เรียกได้ว่าการเงินก็มีความคล้ายไปกับเรื่องของตัวเองเรื่องทั่วไปด้วย ก็คือการเงินนั้นมีการใช้จ่ายไปกับเพื่อนฝูงคนรอบข้าง แบบไม่ค่อยมีสาระใช้ไปอย่างเด็กๆนั่นเอง ต่อมาเรามาดูการงานของชาวราศีสิงห์นะครับ การงานของชาวราศีสิงห์นั้นมีดาวราหูจรอยู่ในภพกรรมะ เพราะฉะนั้นการงานนั้นเป็นความวุ่นวายความโกลาหลความรวดเร็วเป็นอย่างมาก สิ่งที่สำคัญก็คือความวุ่นวายความโกลาหลนี้ทั้งหมดมันจะไปส่งผลดีได้ ถ้าหากเราเลือกที่จะทำงานที่เป็นประโยชน์ต่อสาธารณประโยชน์ จะวงแคบวงกว้าง ขอให้มันเป็นประโยชน์แก่คนอื่นคนมากๆ ก็จะเป็นเรื่องที่ดีนะครับ และสุดท้ายความรักของชาวราศีสิงห์นะครับ ความรักของชาวราศีสิงห์นั้นไม่มีดาวจรอยู่ในภพปัตตนิเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นเราก็ต้องพิจารณาเจ้าเรือนเกษตรบดีของเรือนปัตตนิก็คือดาวเสาร์และดาวราหู เพราะฉะนั้นทายว่าช่วงนี้คนรักหุ้นส่วนคู่ครองไปเกี่ยวข้องกับการทำงานตามที่เราเคยทายราหูไป และเกิดความไม่ลงรอยกันเกิดขึ้น ความรักที่น่าอึดอัดมีปัญหาอุปสรรคอยู่บ้าง เพราะฉะนั้นก็พยายามหลบเลี่ยงหลีกหนีถึงจึงจะเป็นเรื่องที่จะผ่านพ้นไปได้นะครับก็เป็นประมาณนี้สำหรับชาวราศีสิงห์ในวันที่ หนึ่งถึงแปด พฤศจิกายนนี้นะครับต่อมาเรามาดูชาวราศีกันในช่วงวันที่ หนึ่งถึงแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กันนะครับในเรื่องทั่วไปของชาวราศีกันนั้นก็ไม่มีดาวจรทับลัคนาเช่นเดียวกันแต่เวลาเรามาพิจารณาเจ้าเรือนเกษตรบดีนั้นก็คือต้องพิจารณาดาวพุธแปลว่าช่วงนี้นั้นมีเรื่องเข้าไปเกี่ยวข้องกับเงินทองทรัพย์สินทำตัวเหมือนเด็กๆไม่ค่อยมีสาระไม่เอาเรื่องเอาราวเท่าไหร่และไม่ลงรอยกับคนอื่นเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าเพิ่งไปหาแก่นสารหาเรื่องหาราวอะไรจากตรงนี้ถ้าหากว่าดวงมันจะพาให้เรามีชีวิตอย่างเด็กๆนั้นเนี่ยก็ทำไปตามนั้นดีที่สุดนะครับต่อมาการเงินจริงๆมันก็เป็นเรื่องเดียวกันที่เราพิจารณากันไปแล้วเพราะว่าตัวเรานั้นมีความสนใจในเรื่องการเงินเพราะฉะนั้นการเงินก็ต้องจับจ่ายใช้สอยไปกับเรื่องไม่มีสาระอย่างเคยทำนายไปนะครับมีการเดินทางท่องเที่ยวใช้จ่ายเพื่อสังสรรค์ช่วงนี้ก็จะเป็นเรื่องราวแบบนี้นะครับต่อมาเรามาดูการงานของชาวราศีกันกันนะครับชาวราศีกันนั้นมีดาวเกตจรอยู่ในเรือนกัมมะเพราะฉะนั้นการงานนี้ถูกฟิกมาเลยว่าเป็นงานที่ต้องช่วยคิดช่วยออกแบบออกไอเดียออกดีไซน์ต่างๆในการทำงานเพราะฉะนั้นไม่ว่าไอเดียมันจะมาหรือจะไปเราจะไม่ทันได้ตั้งตัวและสถานการณ์ที่เราจะต้องใช้ไอเดียมันก็จะมาแบบไม่ทันได้ตั้งตัวเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเตรียมพร้อมที่จะพบเจอกับเรื่องราวที่ไม่ได้คาดคิดไว้ก่อนด้วยนะครับและสุดท้ายความรักของชาวราศีกันนะครับความรักของชาวราศีกันนั้นไม่มีดาวจรอยู่ในเรือนปัตตนิเพราะฉะนั้นเรามาพิจารณาเจ้าเรือนเกษตรบดีนั่นก็คือดาวพฤหัสทายว่าช่วงนี้นั้นจะต้องอดทนมีเรื่องเกี่ยวกับอุปสรรคยากลำบากแต่ว่าเมื่อผ่านไปแล้วเราจะสมหวังได้เพราะฉะนั้นก็จะต้องอดทนให้ผ่านมันไปให้ได้อย่าเพิ่งยอมแพ้อย่าเพิ่งไปพังทลายอะไรมันนั่นเองนะครับก็เป็นเรื่องราวประมาณนี้สำหรับชาวราศีกันก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการพยากรณ์วันที่ หนึ่งถึงแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของชาวราศีสิงห์และชาวราศีกันนะครับแต่ละคนมีข้อสงสัยอะไรหรือไปพบเจอเรื่องอะไรมาก็สามารถมาคอมเมนต์บอกกันไว้ได้ไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube หรือทาง Facebook ของตาณฑวะพยากรณ์นะครับสุดท้ายวันนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้ละครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe Channel ตาณฑวะพยากรณ์ไว้ด้วยนะครับจะได้มารับฟังคำพยากรณ์กันในวันถัดๆไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ